ที่ผ่านมาฝ่ายไทยเห็นตัวอย่างการปล่อยข่าวปลอมนะครับและการบิดเบือนข้อมูลโดยไม่มีหลักฐานรองรับของฝ่ายกัมพูชา สาม กรณี หนึ่ง นะครับการกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายวางทุ่นระเบิดเองและเหยียบเอง ประเด็นที่สอง การกล่าวอ้างฝ่ายไทยเปิดฉากยิงไปยังกัมพูชาก่อนบริเวณชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งในความเป็นจริงเป็นฝ่ายกัมพูชาที่เริ่มก่อน และมีหลักฐานรอยกระสุนที่บังเกอร์ของไทย ยังไม่นับรวมการรายงานสถิติประชาชนกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บจากหน่วยงานต่างๆของกัมพูชาเอง ที่สับสนและไม่มีความสอดคล้องกันนะครับ สาม การนำภาพของร่างผู้เสียชีวิตชาวกัมพูชาด้วยโรคประจำตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพไปบิดเบือนว่าเป็นร่างของทหารกัมพูชาที่ถูกฝ่ายไทยควบคุมตัวไว้เนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงฝ่ายไทยได้ให้ความช่วยเหลือส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับกัมพูชาตามคำขอของญาติตามหลักมนุษยธรรม การเผยแพร่ข้อมูลเท็จเหล่านี้ สะท้อนถึงความไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชาและขาดจรรยาบรรณของสื่ออย่างชัดเจน